นะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Speed Channel นะครับวันนี้มา เรียนรู้การขับรถ drift นะครับกับผมนะฮะ กีกี้ ดูก่อนนะฮะตอนแรกเราต้องมาดูรถก่อนนะฮะว่าเราจะใช้รถแบบไหนนะครับรถที่ขับ drift ดีฮะต้องเป็นรถขับหลังนะครับผมดูคันนี้ก่อนนะฮะ ตามผมมาครับผม นี่ครับผมนี่คือ
มันบ่แจ้ง
อีรถอีกคันหนึ่งนะครับที่แบบว่า เป็นรถสปอร์ตนะครับรถสปอร์ตออกแนว
ว่าแสงของพ่อ
เรียบหรูดูดีนะครับ
มันมืดมันมืด
ล้อนะครับผมล้อที่ใช้ในการขับนะฮะก็ เป็นล้อปกติครับอันนี้ล้อ
ไม่รู้
ไม่รู้ ครับผม
ครับผม
โอเคเลยนะฮะ
อ่ะ ต่อไป
ดูข้างในนะฮะดูข้างในนะครับผมดูที่ข้างในนะฮะ
แสงของพ่อ
ดูที่ข้างในนะครับผม นี่นะครับข้างในนะครับ
ดีเจกู
วิธีมันก็ไม่ยากอะไรมากมายนะครับก็แค่ว่ามันวิ่งได้เราก็ drift ได้นะครับนะฮะ drift ก็คือการหนีศูนย์ถ่วงนะครับ การ drift นะครับเวลาเรา drift ก็อาจจะมีใช้จังหวะหน่อยนะฮะจังหวะเร่งความเร็วรอบถึงนะครับผมจังหวะเร่งถึงความเร็วรอบถึงนะครับแล้วก็จังหวะ oversteer นะครับคือหนีจุดศูนย์ถ่วงให้ได้นะฮะ หนีศูนย์ถ่วงนะครับรถมันก็จะหนีศูนย์ถ่วงแล้วก็จะหมุนรอบนะครับผมขั้นตอนแรกเลยนะครับอย่างง่ายๆเลยเขาเรียกว่าการทำโดนัทก็คือการ drift เป็นวงกลมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปทำแต่ว่ารถที่ผมจะไปทำไม่ใช่คันนี้นะครับคันนี้มัน แพงไปนะฮะ
มันมืดด้วย
นี่ครับผม นี่คือรถประจำตัวผมเลยนะอันนี้เป็นช่างครับผม เฮ้ยช่าง
อ้าวครับผม ครับ
อันนี้เป็นช่างนี่
กำลังติดตั้งเกตวัดครับ
อันนี้ช่างที่ผมจ้างมานะครับโดยพิเศษเลยเดี๋ยวจะเอาคันนี้นะครับไป drift โชว์กันนะฮะดูสภาพภายนอกของเครื่องก่อนนะครับ เริ่มต้นเลยเครื่องนี้เป็นรถเก่านะครับแต่ว่าทำเครื่องมาดีมาก ดูนะครับเครื่องนี้ก็เทอร์โบนะครับติดเทอร์โบนะครับดูที่เครื่องฮะอ๋อสุดยอดมาก ความเร็วรอบถึงแน่นอนนะครับได้แล้วก็คันนี้ดีตรงที่ว่าขับหลังครับ ขับหลังนะฮะเป็นเครื่องที่ขับหลังนะครับผม
ขับหน้าขับหน้าขับหน้า
ดูช่างก่อนครับดู
ขับหลังขับหน้าได้และอีกขับหนึ่งครับขับเสพานะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวผมพาลงสนามนะครับเดี๋ยวไปดูว่าจะ